รถดีที่คนไม่กล้าใช้มาดูกันครับ มันคือ Chevrolet Captiva ครับ ดีทุกอย่างเลยครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร ในยุคนั้น 12-15 โลลิตร โอ้โคตรประหยัดประหยัดมากๆฮะ เสียงเครื่องเงียบ ขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive เกาะถนนหนึบ ถ้าคนเคยลองขับแล้วจะติดใจครับ ต่อให้มันเทียบกับป้ายแดงในชั่วโมงนั้นนะ ที่มันราคาล้านบวกลบด้วยกันเนี่ย มันก็วิ่งดีเด็ดกว่าใครเขาเพื่อนเลยครับ เรื่องความนุ่มนวลแต่ทำไมคนไม่กล้าใช้ เรามาดูกันครับ อย่างแรกเลย คือไปซื้อรถมือ 2 2 3 4 5 ไม่แน่ใจว่ามือไหนนะครับ แต่ว่าได้รถโทรมๆมา แล้วซ่อมไม่จบ เพราะว่าเจ้าของเก่าซ่อมแค่พอแบบซ่อมตามอาการอะไรเสียอย่างก็ซ่อมอย่าง แล้วก็รอวิ่งไปจนมันดับแล้วก็มาซ่อมอีกที มันก็เลยกลายเป็นรถที่ช้ำเนื่องจากราคาตลาดมันตกลงไปมาก แล้วคนที่ซ่อมก็ไม่มีกำลังใจที่จะซ่อมให้มันจบๆ อย่างรุ่นนี้ถ้าซ่อมเกียร์ทั้งชุดชุดใหญ่ของเขาเลย 30,000 กว่าบาท ไม่ข้าม 40,000 อยู่ได้ ยาวไกลครับ อย่างน้อยก็มี 50,000 โล ที่ใช้ได้ถ้าใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะที่มันเด็ดของมันก็คืออุปกรณ์ด้านหลังครับ คือโช้คหลังมันเป็นโช้คแบบ New Format ซึ่งว่าผมก็ไม่คาดคิดเลย ในรถระดับนี้มันจะมีโช้คแบบนี้ ก็คือโช้คที่จะปรับระดับความสูงอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก เท่าที่เคยเจอมันเจออยู่ในรถ Volvo แล้วอะไหล่ตัวเนี้ยถ้าอยู่ในรถ Volvo ราคาประมาณ 30,000 ปลายเกือบ 40,000 แต่อยู่ใน Captiva 10,000 กว่าบาท ถูกมากนะครับโช้คคู่หลังประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นช็อตเด็ดก็คือว่าเวลา คนนั่งข้างหลังสัก3คนนะนั่งกันเต็มคัน5คนไอ้7คนเลยเอา รถจะไม่ห้อย คือปกติรถที่บรรทุกเยอะๆเนี่ยยิ่งรถไซส์เล็กประมาณนี้ ท้ายจะต้องห้อยหน้าจะต้องเชิด แต่รุ่นนี้ไม่เป็นครับ เรามาชมภายในกันนิดๆหน่อยๆดีกว่าครับ ครับ รถยุคนั้นราคานี้มีเบาะไฟฟ้าด้วยครับข้างในรุ่นนี้ออกแบบมาสวยครับ แล้วก็7ที่นั่งครับ เดี๋ยว พาไปดูที่นั่งข้างหลังครับ เรามาดูภายในกันนะครับ เห็นคันเล็กๆนี้นะครับ ภายใน7ที่นั่งครับ ฮะ คุ้มค่าไหมครับ ราคาปัจจุบันขนาดนี้ ออปชั่นเท่านี้มีแอร์หลังด้วยนะ ครับ เวลาเราพับเบาะให้มันเป็น7ที่นั่งแล้วนะครับ ข้างหลังเก็บอะไรแทบไม่ได้เลยครับ รถมันคันแค่นี้ทำ7ที่นั่งได้ มันก็ยอดมากแล้วครับ รุ่นนี้นะครับมีระบบ HDC ด้วยนะครับ เป็นระบบช่วยเหลือขณะที่เราลงทางลาดชันครับ เพราะว่าปกติเนี่ยถ้ารถรุ่นไหนไม่มีเนี่ย เวลาลงเขานานๆเนี่ยเราจะต้อง แตะเบรกเลียเบรกไปเรื่อยๆ จนเบรกไหม้ครับ อันนี้เป็นอันตรายมากเลย ระบบนี้ช่วยได้ครับ ที่สำคัญรถราคาแค่นี้มันมีด้วย มันเยี่ยมมาก เบรกมือก็เบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับผมนะครับ Captiva นี่นะครับ ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้ครับ ถ้าคุณหารถที่มันสภาพดีๆได้นะ เพราะว่าในงบประมาณนี้คุณไม่มีทางเลยที่จะหารถที่ฟีเจอร์ขนาดนี้ได้ แค่คุณเป็นคนรักรถหน่อย ซ่อมให้มันถึงรถไม่งอแงครับรุ่นนี้โดยเฉพาะเครื่องดีเซลฮะได้ออปชั่นเยอะขับนุ่มหนึบรุ่นนี้ใช้ดีจริงๆครับ confirm